สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี้มาพบกับนายโต้รุ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเอ่อต้องย้อนกลับไปครับว่าเมื่อก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ที่นาของผม ห้าจุดห้า ไร่แปลงนี้นะครับ เป็นที่นาล้วนๆเลยนะครับ เป็นที่สูงก็จะเป็นคันนานั่นเอง ผมบริเวณใกล้ๆคล้ายๆสามเหลี่ยมนั้นนะครับ คือจะเป็นพื้นที่ ที่ที่โคกอยู่ประมาณสองงานนะครับ ที่เหลือคือเป็นนาหมดนะที่บ้านได้ขุดบ่อนะครับ ทางที่ตะวันตกของที่นา ห้าจุดห้า ไร่นี้นะครับ เสียที่นาไปประมาณสามงาน สามงานนะ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ที่ขุดไป แล้วก็ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือ สามสิบ ปีอะครับ ที่จุดตรงนี้ที่เป็นบ่อตรงนี้นะครับ ขอบบ่อริมบ่อนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ไม่ไม่เต็มที่นะครับ ไม่ได้มีการปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับ ที่ที่บ้านทำก็จะเป็นลักษณะเป็นปลูกหอมกระเทียมปลูกผักสวนครัวบ้างนะครับ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมของทุกปีนะครับ แล้วก็วนอยู่อย่างนี้ครับ วนอยู่อย่างนี้ วนอยู่อย่างนี้นะครับ ถามว่าถ้าเรามีการปลูกต้นไม้ใหญ่เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ผมว่าป่านนี้ก็ประมาณสักสองคนโอบนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ในวันนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมเริ่มทำนาเดียวผมยังไม่ได้ขุดนะครับ ไม่ได้ขุด ผมก็แค่ปลูกต้นไม้นะครับ รอบๆบ่อหรือที่สูงของผมทั้งหมดนะครับ ผมว่าอย่างน้อย สองสามร้อยต้นอ่ะนะที่ปลูกเข้าไปนะครับ นี้ห้าไร่สองงานที่ผมตรงนี้นะครับ ก็ เป็นการเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมขุดคลองดัก น้ำที่ไหลจากที่สูงลงมานะครับ ลงมาที่ที่ต่ำ ที่ทำให้น้ำท่วมข้าวผมนะครับ เป็นลักษณะเป็นตัว L นะครับ ตามภาพนะครับที่แนบมา แล้วก็เสียที่นาไปอีกหนึ่งงาน เมื่อกี้สามงานทางที่ตะวันตกใช่ไหมครับ อันนี้อีกหนึ่งงานรวมเป็นสี่งานแล้วนะหนึ่งไร่แล้วครับ เสียที่นาไป นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็มีการ ปลูก กล้วยปลูกมะพร้าวนะครับ แต่ก็ไม่รอดนะครับ ไม่รอดหมายความว่าตายนะครับ สืบเนื่องจากว่า น้ำไม่พ้นแล้งอยู่ดีนะครับ เพราะว่าขุดไม่ลึกมากนะครับ เก็บน้ำไม่ได้ทั้งหมด นะ แต่ว่าการที่ผมขุดตรงนี้มันสามารถช่วยน้ำท่วมป้องกันท่วมน้ำท่วมข้าวได้นะครับ เสียที่นาไปทั้งหมดหนึ่งไร่นะครับ ผมยังไม่เกิดรายได้เลยนะครับ ที่เกษตรกรหรือเพื่อนที่คอมเมนต์ผมอยู่ใน YouTube บอกว่าอย่าไปขุดอย่าไปเชื่อ จริงครับอย่ามาเชื่อผมนะครับ เพราะว่าผม ขุดเสร็จนะครับ ผมพูดถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผมขุดเสร็จเนี่ย ผมก็กลับกรุงเทพเลยนะครับ กลับมาทำงานในเมืองปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้พี่ชายดูแลให้ต่อนะครับ มันก็ไม่มีใครดูแลใกล้ชิดถูกไหมครับ ผลผลิตต่างๆ มันก็ไม่เกิดอยู่แล้วนะครับ ก็เสียที่นาไปอีกนะครับหนึ่งงาน ถัดมาคือผมขุดไปปีสองห้าห้าเก้าใช่ไหมครับเสียที่นาไปประมาณงานหนึ่งเนี่ย ก็ถ้าขายเป็นข้าวรายได้ก็จะหายไปประมาณปีละพันสองห้าหกศูนย์ปีหกศูนย์หกหนึ่ง หกสองนะครับนี่ผมจัดหนักเลยนะครับ สืบเนื่องจากข้างบนที่สูงทางที่ตะวันตกของผมอ่ะมันมีจะเป็นที่ที่ดอนส่วนหนึ่งที่เป็นโคกส่วนหนึ่งนะครับและเป็นที่นาครึ่งหนึ่ง นะครับผมก็ปรับที่หมดเลยนะครับก็ขุดขุดผมขุดคลองรอบนะครับเพื่อ ตั้งใจว่าจะกักเก็บน้ำด้านบน เพื่อที่จะเอาไปใช้น้ำไปใช้ทั้งปีนะครับขุดก็ลึกประมาณสี่เมตรบางจุดก็สามเมตรครึ่งนะครับ ขุดรอบเลยนะครับ ปีหกสิบขุดรอบปีหกหนึ่ง ก็ผมเอา ดินบางส่วนนะครับไปถมคันนา นะครับแล้วปีหกสองเนี่ยถมคันนาสี่เมตรนะครับ ทำให้ผมเสีย ที่ดินที่นาไปอีกนะครับ เบ็ดเสร็จประมาณไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งนะครับตั้งหมายความว่าณที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยผมเสียที่นาไปแล้วสองไร่ จาก ห้าจุดห้า ไร่นะครับ ก็ย้ำอีกนะครับว่าที่เพื่อนเกษตรกรหรือเพื่อนที่ดู YouTube ผมอ่ะบอกเสียที่นาเสียจริงโอ้ผมไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับอันนี้คือชีวิตจริงๆเป็นอย่างนั้นนะครับ เอ่อทีนี้ในส่วนของปีสองห้าหกสามผมก็ทำขุดก็คือตอนนี้ไม่ได้ขุดกระจายออกข้างละก็คือขุดลงด้านล่างขุดลงแนวดิ่งนะครับก็คือขุดให้ลึกขึ้นเพื่อเก็บน้ำนะครับที่อยู่ในนาผมเพื่อที่จะคาดหวังว่าถ้าขุดลึกลงไปมากกว่าสี่เมตรเนี่ยมันจะเก็บน้ำได้ทั้งปีนะครับเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับเพื่อนๆสรุปปีสองห้าหกสามเนี่ยผม เสียที่นาไป ที่เป็นที่สูงนะครับไม่เป็นคันนาที่ผมถมไปขอบบ่อที่ผมขุด ที่สูงนะครับคลองที่ผมขุดลงมาถมเนี่ยเป็นที่ดอนที่สูงที่สำหรับปลูกพืชนะครับหรือจะเป็นจุดสำหรับเลี้ยงสัตว์เลยแล้วแต่ในอนาคตเนี่ยก็คืออยู่ที่สองไร่ถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ โคกสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับหนองคลองผมประมาณหนึ่งไร่นะครับก็คือประมาณสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็นาอีก สองจุดห้า ไร่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมมีการวางแผนแปดปีนะครับในการทำโคกหนองนาของผมนะครับโคกหนองนาโมเดลแปดปีนะครับปีนี้เป็นปีที่หกแล้วนะครับ ผมเริ่มปลูกต้นไม้ปีห้าแปด ห้าเก้าเริ่มปลูกเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ ผมมองย้อนผมมองล่วงหน้าไปอีกสักสามสิบปีข้างหน้านะครับผมมีต้นไม้ สักสองร้อยต้น เยอะไปเอาแค่ร้อยต้นก็พอนะครับผมขายต้นละห้าหมื่นก็ตกประมาณเท่าไหร่ครับ ต้นไม้ร้อยต้นถ้าตัดขายก็ประมาณห้าล้านถามว่าห้าล้านสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับ ก็นึกย้อนง่ายๆผมพูดถึงเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดใช่ไหมครับจนถึงสองพันสองร้อยห้าสิบแปดเนี่ยมันไม่เกิดอะไรได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดผมตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนับไปอีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ย ถามว่ามันคุ้มอยู่แล้วนะครับในการที่คุณได้เงินประมาณห้าล้านหกล้านนะครับอันนี้ถ้าขายนะครับถ้าตัดต้นไม้ขายแต่ความคิดของผมอ่ะผมปลูกต้นไม้ผมไม่ตัดอยู่แล้วนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมไม่ตัดนะครับคนปลูกต้นไม้จะรู้ว่าการปลูกต้นไม้แล้วมันจะรักต้นไม้มากนะครับ บางครั้งผมถึงขนาดเข้าไปเกาะต้นไม้แล้วก็คุยกับต้นไม้ นะครับถึงขั้นนั้นแล้วนะครับแล้วผมจะตัดเหรอนะครับมันคงไม่ตัดหรอกครับแต่ว่าพูดถึงว่ามูลค่าถ้าตีมูลค่า ผมอยากให้ต้นไม้สร้างคุณค่าให้กับผมมากกว่า ก็คือให้อากาศที่ดีให้ความร่มรื่นร่มเงานะครับ แล้วเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ทำให้อาจจะมีนกมีอะไรมาอยู่อาศัยนะครับ ผมว่ามันมันเป็นลักษณะเป็นสร้างสร้างคุณค่ามากกว่า ที่จะเป็นมูลค่าสำหรับความคิดผมนะครับ แล้วแปดปีผมทำอะไรบ้าง ผมก็ขุดที่นาเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็คืออย่างที่บอกครับว่าเสียที่นาไปพอสมควร เกษตรกรหรือท่านที่ชมคลิปผมนะครับ ที่คอมเมนต์ว่าอย่าทำตามมันไม่ได้หรอกมันมีรายได้รายเดือนรายวัน จริงครับ ไม่ต้องทำตามผมไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องทำตามผมคือขุดแล้วทิ้งเลยแล้วหนีเลยนะครับ ทีนี้ผมอยากจะเปิดมุมมองเพื่อนที่ชมคลิปผมอยู่อย่างนี้ครับว่า ผมไปดูโคกหนองนาหลาย ๆ ที่ที่เขาเขาขุดแล้วเขาอยู่ มีการวางแผนนะครับ อย่างจังหวัดที่ที่จังหวัดอุทัยธานีแค่ประมาณแค่ แปดเก้า เดือนเนี่ยเขาสามารถเก็บผลผลิตขายได้แม้พืชผักสวนครัวต่างๆทำได้จริงครับ แต่ต้องอยู่ทุกวัน ต้องมีคนดูแลทุกวันนะครับ แล้วก็วางแผนในการปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัว มีการวางแผนอย่างเป็นระบบมีระบบน้ำมีการดูแลนะครับ รายได้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหลาย ๆ ที่หลาย ๆ จุดที่เขาทำเนี่ยมันเกิดรายได้จริงๆนะครับ ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะผมแนะนำว่าให้ทำแต่ทำอย่างผมแนะนำว่าอย่าทำเพราะว่าผมเองก็นอกจากการทำเกษตรที่ผมพูดถึงโคกหนองนาที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมมีงานประจำทำด้วยนะครับ ผมอาจจะมีการไปปลูกต้นไม้เป็นครั้งคราวนะครับ ซึ่งผมสามารถมีชีวิตดำรงอยู่ได้ มีรายสามารถที่จะมีรายจ่ายรายเดือนรายวันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทำเหมือนผมแต่เป็นเกษตรกรนะครับ ขุดแล้วทิ้งเลยอ่ะอย่าไปทำนะครับ เสียที่นาแน่นอนนะ อันนี้แนะนำอย่างนั้นนะครับแผนของผมปีปีสองห้าหกสาม หกสี่ หกห้านะครับ อีกสามปีหกหกด้วยสี่ปีสามปีสี่ปีจนครบแปดปีที่ผมพูดถึงเนี่ยผลผลิตของผมก็คือจะเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าปีนี้ผมจัดการเรื่องน้ำแล้วนะครับ ผมก็คือขุดบ่อลงไปอีกให้มีน้ำนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะถ้าไม่รู้ถ้าน้ำไม่พอจริงจะเจาะน้ำบาดาลนะครับ เพราะว่าแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน แล้วก็ผมจะทำเต็มรูปแบบนะครับ ปลูกผักปลูกต้นไม้ทุกอย่าง ผมจะดูว่ามันจะสามารถช่วยเหลือตัวเอง สามารถที่มีความยั่งยืนที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องเชื่อผม ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมว่าสิ่งที่ผมพูดถึงตั้งแต่ก่อนขุดโคกหนองนา ตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปี ห้าแปด นะครับ ที่มีการเสียที่นาและไม่ได้ทำอะไรเลย วิถีชีวิตก็จะเป็นอย่างนั้นต่อเนื่องยาวไป แล้วก็ตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด จับตาดูให้ดีนะครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ แต่สำหรับมุมมองผมนะ ผมสำเร็จแค่ประมาณสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ของที่ผมคาดหวังไว้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่สามารถให้ส่วนให้ที่ที่ผมสูญเสียไปเนี่ย พึ่งพาตัวเองได้นะครับ ขุดโคกหนองนาเสียที่นาเสียที่ดินจริงไหมจริง ควรขุดไหมก็มีสองทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกคือขุดแล้วทิ้งทำเหมือนผม ไม่แนะนำให้ขุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกษตรกรทำอย่างนั้นไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ย มันเสียที่นาแล้วก็เสียรายได้ด้วยนะครับ ทางเลือกที่สองคือว่าขุดแล้วดูแลมันมีการวางแผนบริหารจัดการนะครับ มีการทำเกษตรทั้งปี จะก่อให้เกิดเกิดรายได้ทั้งปีนะครับทำให้เกษตรกรมีความมั่นคงยั่งยืน มันเกิดขึ้นจริงและทำได้จริงครับ อันนี้คือทางเลือกที่สอง เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับ ว่าจะเลือกทางเลือกไหนหนึ่งหรือสองนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ